สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบกับ ผมนะครับช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาชมวัตถุมงคลนะครับวันนี้ของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองบัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ก็มาพบกับเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่นเจริญพรบนนะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตัวผมเองนั้นเคยทำทำคลิปไปแล้วเนาะ อ่าทำคลิปไปแล้วหนึ่งรุ่นนะหนึ่งเหรียญนะครับแต่ว่าจะเป็น คลิปก่อนนะครับเนื้อชนวนบล็อกทองคำนะท่านใดที่ยังไม่ได้ดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับในหรือว่ากดตรงคำว่า playlist นะครับมันจะมีเลือกวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็จะมีคลิปเฉพาะของหลวงพ่อพัฒน์อ่าก็จะมีหลายๆคลิปนะครับหลายๆเกจิเนาะ แล้วก็มันจะมีให้เลือกหลายๆนะครับตรงคำว่า playlist นะครับก็เราเลือกได้นะครับถ้าเราอยากดูเฉพาะของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อ่าอันนั้นก็คือผม ครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วผมก็พูดถึงเหรียญ รุ่นนี้รุ่นเดียวกันนะครับเป็นเนื้อชนวนบล็อกทองคำแต่วันนี้จะเป็น เหรียญที่เอามาให้ชมในวันนี้นะครับกล่องก็จะแตกต่างกันใช่ไหมครับดูจากกล่องก็แตกต่างกันแล้วเพราะครั้งก่อนกล่องมันจะเป็นออกสีน้ำเงินใช่ไหมครับตัวกำมะหยี่ข้างในนะครับ แต่วันนี้เห็นไหมครับสีจะออกแดงๆนะครับวันนี้ก็เป็น คนละเนื้อนะครับแล้วก็คนละบล็อกวันนี้ก็มีสองเนื้อเลยนะครับไม่ใช่มีสองเนื้อมีสองกล่องเลยนะครับวันนี้ก็เอามาฝาก ทุกๆท่านนะครับที่ชอบเก็บสะสมวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่คุณป๋องสุพรรณนะครับได้จัดสร้างขึ้นนะครับอ่า นี่ครับในวาระของการ วางศิลาฤกษ์ศาลาหนึ่งร้อยปีนะครับ ของวัดห้วยด้วนนะครับดังนั้นก็วันนี้ก็เอามา แบ่งปันกันชมเนาะวันนี้เป็นอีกหนึ่งบล็อกวันนี้แต่ก่อนเป็นบล็อกทองคำวันนี้เขาเรียกว่าบล็อกเงินนะครับเรียกว่าบล็อกเงิน อ่าเป็นเหรียญทองแดงทั้งสองเหรียญเลยนะครับวันนี้ก็มาดูเลยครับ นี่นะครับโอ้โหเจริญพรบนนะครับแต่สีเนื้อเนื้อเดียวกันเนาะจะเป็นสีออกจากเงินเงินกับสีออกจาก พิงพิงเนาะพิงนะครับสว่างสว่างนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับ อ่าวันนี้เราก็มาดูนะครับว่ารุ่นนี้เราจะดูยังไงนะครับรุ่นนี้เราจะดูยังไงเนาะ อ่านะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับปัจจุบันก็ เลื่อนรุ่นเจริญพรบนนะครับตอนนี้มีเก๊นะครับ สำหรับคลิปก่อนที่ผมทำนะครับเป็นเก๊แบบ แบบไม่เนียนเนาะเป็นเก๊แบบไม่เนียนก็คือ ตรง เอาเหรียญนี้ก็แล้วกันจะได้สวยๆนะครับ รุ่นก่อนนะครับเก๊มีมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เก๊นี้แบบเกรดดีนะครับรอบนี้เป็นเก๊แบบเกรดดีนะครับเดี๋ยวจะ มีภาพนะครับที่ใช้ประกอบนะครับว่าเก๊แบบเกรดดีก็คือเก๊แบบ ถือว่าคล้ายขึ้นเนาะตอนนี้มีตัวใหม่มาแล้วครับเก๊ในคลิปก่อนที่ผมทำคลิปบล็อกทองคำนั้นยังยัง ยังไม่ยังไม่คล้ายเท่าไหร่นะครับยังไม่คล้ายในเรื่องของรายละเอียดนะครับแต่ว่าตัวเหรียญหน้าเหรียญอะไรคล้ายหมดแต่ พอมาถึงวันนี้เก๊มาอีกแล้วนะครับตัวใหม่มาก็ถือว่าละเอียดขึ้นนะครับเนียนขึ้นนะครับแต่ว่าก็คงมีจุดสังเกตเนาะวันนี้เราจะมาดูจุดสังเกตที่ยังเป็นจุดตายหรือว่าจุดที่เราใช้ในการสังเกตรุ่นเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมมีดูภาพเหรียญเก๊ก่อนนะครับอ่า อ่าหลังจากที่เราดูภาพเหรียญเก๊ไปแล้วเห็นไหมครับว่า จากครั้งก่อนมาครั้งนี้นะครับเหรียญเก๊ก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาดังนั้นเราจะทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้โดนเก๊เราก็มาสังเกตนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้จะเป็นบล็อกเงินนะครับเขาเรียกว่าบล็อกเงินเนาะบล็อกเงินบล็อกเงินก็ดูจากตรงไหนแยกกันตรงไหนแต่ก่อนบล็อกทองคำจะมี แต่ก่อนนะครับคลิปก่อนบล็อกทองคำจะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าบล็อกทองคำจะมีจุดตรงนี้ แต่นี่ครับบล็อกเงินจุดสังเกตของเราตรงยอ ยอหญิงนะครับยอหญิง นี่เลยนะครับเห็นไหมครับ ขีดนี้นะครับ ชัดๆนะครับนี่คือบล็อกเงินเราสังเกตกันตรงนี้นะครับนี่ครับ บล็อกเงินอ่าดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับบล็อกเดียวกันนะครับบล็อกเงินเหมือนกันนะครับ เรามาดูนะครับบล็อกเงินเหมือนกันรุ่นนี้ ปึ๊บนี่ตรงยอหญิงใช่ไหมครับ เห็นไหมครับขีดตรงนี้ครับอ่านี่ครับคือบล็อกเดียวกันแต่ว่า สีผิวของเนื้อเหรียญก็อาจจะต่างกันหน่อยนะครับน่าจะ น่าจะเป็นรุ่นทองแดงแต่ว่ามันอาจจะทองแดงออกเงินเงินนะครับส่วนหนึ่งอีกเรื่องนึงก็ทองแดงออกพิงๆนิดหนึ่งเนาะอ่าก็ไม่เป็นไรนะครับขอแต่ว่าเป็นของแท้นะครับทีนี้เราจะดูได้ยังไงนะครับเพื่อไม่ให้ดูว่าอ่า เหรียญเก๊เนาะมันยังต่างกันตรงไหนตอนนี้แต่ก่อนนะผมพูดถึงแต่ก่อนก่อนนะแต่ก่อน เก๊นี่ ตรงสังคติตรงนี้นะครับมันจะไม่ชัด โค้ดมันก็ไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ โค้ดจะมั่วๆนิดนึงนะครับเหรียญเก๊นะครับนี่ตรงลายสังคติต่างๆจะไม่ชัด นะครับนี่แต่การต่อโค้ดของเหรียญเก๊ก็ก็คล้ายนะผมว่านะ โค้ดของเหรียญเก๊ก็คล้ายนะนี่ครับอันนี้คือเหรียญแท้นะครับ นี่โค้ดตรงนี้ต้องชัดก่อนแต่ว่าเหรียญเก๊ทุกวันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วนะครับคล้ายมากนะครับนี่ครับดูดีเห็นไหมครับ นี่ครับการต่อโค้ดก็จะไม่ไม่ได้ตรงกันนะครับแต่ละจุดนี่ครับ โค้ดหนึ่งร้อยปีนะครับนี่ครับหนึ่งร้อยปีของศาลานะครับศาลาการเปลี่ยนนะครับ เส้นผมต่างๆนะครับดูรายละเอียดนี่ครับการเป็นเม็ดของเส้นผม ถ้าถอดพิมพ์มันจะไม่ ถ้าถอดพิมพ์เส้นผมส่วนมากถ้าถ้าไม่ละเอียดงานไม่ละเอียดก็จะ ก็จะออกเป็นจุดๆเนาะมันจะไม่เป็นเส้นนะครับถ้าเรียน นี่ครับ นี่ครับดูเส้นผมนะครับ นี่เลยนะครับดูธรรมชาติอีกจุดหนึ่งนะที่ผมสังเกตนะที่ผมใช้นะครับก็คือผมดูตัวที่ตัวหนังสือ เหรียญแท้ถ้าเราสังเกตดีใกล้ๆนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะ ถ้าเรานี่นี่ครับ มันมันมันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็นแบบ เป็นสันขึ้นนะครับตัวหนังสือนะครับถ้าเราดูเห็นไหมครับ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ นี่นี่นี่มันจะเป็นนี่ครับ มันจะคมๆนะครับมันจะเป็น สันคมๆนะครับตัวหนังสือนะ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือมันจะเป็นสันๆคมๆนะครับ เหรียญแท้นะครับเหรียญเก๊ผมว่าตัวหนังสือมันจะออกเป็นอ่ากลมๆนะ เหรียญเก๊จะออกไปลักษณะของกลมๆมากกว่านะครับตัวหนังสือนะครับจะต่างกันเลยนะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือมันจะสันมี มีมุมนะครับมีมุม มีเหลี่ยมมีนี่ครับมีสันมีคมนะครับตัวหนังสือของเหรียญรุ่นนี้นะครับสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ มันมันจะไม่ออกกลมๆนะครับตัวหนังสือมันออกเป็น มีเหลี่ยมมีคมนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีหลายๆด้านนะครับในในหนึ่งขีดในหนึ่งตัวอักษรเห็นไหมครับออ่างแบบนี้มันจะมีทั้งด้านนี้ด้านนี้คือมันจะเป็นเหลี่ยมๆหลายเหลี่ยมเลยมีสันมีคมนะครับ นี่สังเกตตรงนอนหนูนะครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับอ่า จุดต่อไปนะครับจุดต่อไปที่เราดูนี่คือตัวแรกครับคือผมจะดูที่ที่ตัวหนังสือตรงนี้ก่อนนะครับเหรียญเก๊จะยัง จะยังไม่ได้จุดนี้ก็คือจะออกไปในทางที่เป็นกลมๆมากกว่านะครับสำหรับตัวตัวที่สองนะครับ ผมจะดูตรงขอบตัวนี้ผมก็ดูตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว ครับ ซูมอ๋อซูมสุดแล้วนะครับ ถ้าเรามองใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีวงขอบตรงนี้นี่ครับต้องมีนะครับ แต่อาจจะมีมากหรือมีน้อยนะครับบางเหรียญไม่เท่ากันนะ ตรงนี้นะครับต้องมีนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับ วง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 ตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งหน้าด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีนะครับ นี่นะครับถ้าเราแต่ว่าต้องได้มุมนะนี่นี่เห็นไหมครับ ด้านหลังก็ต้องมีนะครับนี่ครับถ้าท่านสังเกตดู เหรียญแท้นะครับมันจะเป็นวงวงคล้ายๆน่าจะเกิดจากบล็อกนะผมว่านะ นี่นะครับแต่จะมีไม่เท่ากันนะครับบางเหรียญจะมีมากมีน้อยนะครับขึ้นอยู่กับแรงเนาะผมว่าเนาะ นี่เลยนะครับนี่นี่ครับถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ มันจะเป็นวงเป็นวงแบบนี้เลยนะครับเหรียญแท้นะครับ อ่านะครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญว่าจะมีไหมนะครับ แต่จะมีมากมีน้อยนะ มันซูมได้เท่านี้นะครับ ก็มีเหมือนกันเห็นไหมครับตรงขอบเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับอันนี้มีแต่อาจจะมีไม่เยอะเท่าเหรียญเมื่อกี้นะครับ นี่ครับมีนะครับ มันอาจจะไม่ชัดนะนี่ครับมันจะวงถี่นะครับตัวนี้วงมันจะถี่ขึ้นนะครับ ชิดกันนะครับ ด้านหลังครับมีไหมครับดูนะครับ นี่ครับ เห็นนะครับมันจะเป็นลักษณะวงๆตรงนี้นะครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ถ้าเราสังเกตนะครับ เนื้อชนวนก็มีนะครับคลิปก่อน ครับนี่คือลักษณะ เวลาเราดูคร่าวๆนะครับนี่คือผมดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ อ่านี่คือ ผมดูที่ตัวหนังสือดูโค้ดนะครับดูวงไอ้ตรงขอบเหรียญนะครับแล้วหลายคนทักมานะเหรียญนี้มีคนโดนเก๊นะวันคลิปครั้งก่อนนะมีคนโดนโดนเก๊มานะครับก็ก็ทักมานะครับก็ก็ไม่เป็นไรนะก็ให้กำลังใจกันไปนะครับก็ร่วมศึกษาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับดังนั้นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ ลืมดูขอบตัดเลยนะครับขอบตัดฮะเรามาเทียบขอบตัดกันบ้างว่า สองเหรียญนี้มันจะ นี่นะครับ ตรงกันไหมเนาะอ่าก็คล้ายๆกันเนาะตรงกันอยู่เนาะ แสงไฟด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับจุดนี้ก็จะมีตำหนิชัดเจนเลยนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ นี่ครับ โอ้เหรียญนะครับ อีกสักรอบหนึ่งนะครับขอบตัดนะครับ นี่ครับก็จะมีช่วงเป็นช่วงที่ขอบตัดเดียวกันนะครับ นี่ครับ แสงไฟด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้ชัดเจนนี่ครับ ตรงนี้นะครับ อ่าถ้าสังเกตนี่ เห็นไหมครับรอยขีดตรงนี้สองเหรียญนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ดังนั้นก็วันนี้ก็ เอาไว้เทียบเนาะสำหรับท่านที่เช่าหาบูชานะครับก็จะได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นเอาคลิปของ เนื้อ เนื้อทองแดงแต่เป็นบล็อกเงินนะครับเขาเรียกว่าบล็อกเงินบล็อกเงินก็ดูตรงยอหญิงขีดนะครับที่ได้แนะนำไปเบื้องต้นในช่วงของต้นคลิปนะครับนั้นก็เอามาฝาก พี่ๆทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ